สวัสดีครับ อยู่กับช่องดั้มซิ่งดินระเบิด เอ้ย เอาจอบไปเคลียร์รอเลยไป เนี่ย วางท่อนะครับ นี่เตรียมที่จะลงดินนะครับ นี่กับทีมงานเราดั้มซิ่งดินระเบิดนะครับ วางท่อ 30 ท่อนนะครับ ตรงนี้ก็ วางท่อเสร็จเราก็จะเอาดินมาลงกันเลยครับ วันนี้ ตรงนี้ลงก่อนประมาณ 100 เที่ยวก่อนนะครับ แล้วก็ หลังที่หยุดงานกันมาเป็นอาทิตย์นะครับ นี่เอสเดนเลยนะครับ ทีมงานเรา เนื่องจากเสี่ยคริสนั้นติดโควิด ต้องนอนพักฟื้นนะครับ นอนรักษาตัว พนักงานเราก็ขาดแคลนครับ นี่เหลืออยู่สองคน จานโอกับไอ้กรพันล้าน อันนี้เราสั่งท่อมานะครับ นี่หน้างานเราก็จะวางอยู่ 30 ท่อน 30 ท่อน แล้วเราเอาดินมาลง วันนี้น่าจะไม่เสร็จนะครับ เพราะว่า สั่งให้เอาท่อมาลงนะครับ พร้อมวางก็ไม่เอาปอปลามานะครับนี่ เพราะว่าเราไม่ได้ย้ายแมคโครมาใส่นะครับ เรากะว่าเราให้ทางที่เขาส่งท่อมานี่วางให้เลยนะครับ เพราะว่าเจ้าของงานเขาเซฟค่าใช้จ่าย อันนี้ก็จ้างเป็นค่าใช้จ่ายมาเลยนะครับ นี่ค่าวางอะไรพร้อม เอารถ <coughs> โอ้ ไปทางไหนน้อนี่ รถเกรด อันนี้เอาท่อลงจากรถก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการวางท่อ โอ้ ต้องระวังรถเลยนะครับ ปอปลาตากลม สองท่อนถึงไหมวะนี่นะ ฮะ มันเดินเขาอยู่นู่นนะ เออ ใส่ดูก่อนเลย ถ้านี่ถ้ามันเหลือก็ต้องยกมานี่คืน
สี่ก็ถึงในต้นโพพอดี
ต้องหารั้วเขานะ อันนี้เราวัดกะดูประมาณ 30 ท่อนเนี่ย ไม่รู้จะพอไหมนี่
จูน จูน ถ่ายรูปเอาไว้
โอ้ สวัสดีครับ <laughs> นี่เราก็วางท่อแล้ว เดี๋ยวมาดูนะครับ ในจารย์โอ จารย์โอกับกรพันล้าน เอาวางลง วางลง ดึงแล้วก็ยัดใส่เข้าไปเลยครับ เดี๋ยวต้องบัญชาการซะแล้ว วางเลย วาง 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 เออ แค่นั้นแหละ เอาจอบ เอาดินเคลียร์ลงหน่อยเนี่ยก่อน อย่าให้มันขยับ ใส่สองก่อน แล้วก็มาขยับมาใส่ทางนี้ เออ อัดเอาไว้ อย่าให้มันขยับ ยกมาเลย มาทางนี้ด้วย จับยัดมาเลย เอากดมา เอาลงวาง ผลักมาดิก่อน เออ ดึงปลายมานี่หน่อย
ลูก จูน มันเชื่อมต่อ
อ๋อ ดันมาก่อน เออ เอา วาง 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 วางเลย เออ นั่นแหละ แค่นั้นก่อน เอามาทางนี้ มาทางนี้เลย ยก
อันนี้สามท่อ
สี่เนาะ ว่าจำมือได้แน่ท่าน เอ็งผลักปลายนู้นขยับมานี่หน่อยก่อน แล้วก็เอาดินดันไว้ จรานจงเวียมอนไต เออ เออ นั่นแหละ เอา บาด บาด นี่ดักเนี่ยท่าน แต่ชัลนะมึงเนี่ย เอา ถอยรถมา
แดง ต้องอีกท่อหนึ่งถึงจะพอดี 1.8 การขุดเลย มันจะเชื่อมเลยเราไม่ต้อง
พอ หักกันแค่นี้พอมาทางนี้เลย
ดูว่า ดูเป็นจุด
พยายามดันให้มันแนบเหมือนไอ้ตัวนั้นน่ะ เป็นไรแล้วอันนั้นแหละ
ไม่พอยังไม่พอ
30 ท่อนครับตรงนี้ เอาลงไปเคลียร์รอนะไป
สองที่
เคลียร์ปากตรงนี้มันกว้างหน่อยเอ้ยเนี่ยดินตรงเนี้ยก่อน ทางเนี้ย เคลียร์ออก เออ นี่วางไปแล้วมันระดับมันยังสูงอยู่ครับ ขุดเลยขุดเลยเอ็งยืนข้างดิก่อนยืนข้างแล้วขุดออกข้างดิ เออ เอาจอบอีกอันหนึ่งมาขุดทางนี้โอ้ มายืนฝั่งนี้เลย ขุดไปก่อนเขาขุดนี่เราขุดทางนี้ มันสูงอยู่ตรงนี้นิดเดียวครับ ถ้าใส่ตรงนี้ได้สองท่อนก็โอเคอะก้อนขุดตรงนี้ออกนิดนึงนะ ขุดออกเลยขุดออกเลย เอาวางดูก่อน ดันปลายไอ้ก้อนดันปลาย เอาขยับมาทางนี้ ขยับมาอีกยกก่อนขยับมาก่อนนี่นะไอ้ก้อนเองก็ ดันมาโอ้ดันมา เอาดันเข้า เอาลง เอาดินหนุนไว้ ไอ้โอ้ขุดปากมันออกเลยมันสูงแล้วไอ้ก้อนเอาดินเข้านิดนึง ขุดปล่อยไปแล้วขุดปากท่อเลยเองไปยืนจับมัน พอก่อนไปกี้ขนอบ้านเลย มาจับมาช่วยกันน้อยไม่ใช่ยืนดูเนาะ หนักงานส่ง ขุดปลายนู่นออกไอ้ก้อนมันเนินอยู่นั่นน่ะ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ วางท่อนี่ ผลักไป วาง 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 ผลักปลายให้มันได้หากันเลย โอ้ ผลักปลาย เออ เอา พอ วาง เอาดินอัดเลย โอ้ เอาดินอัด ไม่ให้มันโยก อัดตรงปลายนู่นก่อน อัดตรงปลายอ่ะ นี่นะ ก้อนชับตันเรมาบอนปลายตรงใส่อีกท่อนหนึ่งนะ เออ เอา ส่วนคลิปนี้เรา นี่ให้ดูการวางท่อก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาดินมาลงนะครับ นี่ก็ติดขัดเลยนะครับ ทีมงานเรา เสี่ยคริสก็อุบิเหตุไปแล้ว โควิดเอาไปกินซะก่อน ต้องพักฟื้น อันนี้ก็อยู่แค่นี้นะครับ นี่คนงานเรา
คนงานก็จะรอดหรือเปล่า
<laughs> อันนี้ก็ต้องห่างๆ กันเอาไว้ก่อน ข้าวไม่ต้องกินด้วยกันแล้ว ไอ้ก้อนผลักตรงนี้เข้านิดหนึ่งดิ ทะโมมามั่ง เออ เอาแล้วอัดดินเข้าสิ อัดดินเข้า เออ เออ พอ เดี๋ยวมันจะผิดศูนย์ มันจะเบี้ยวไปเรื่อยๆ เอา ส่วนคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ